มื้อนี้พาพี่น้องมาชมแปลงมันสำปะหลังปลูกในพื้นที่หินลูกรังนะครับผมเนาะพี่น้อง นี่ครับ หัวของเขาก็จะประมาณนี้ นี่ ความพิเศษอย่างหนึ่งพี่น้อง ปลูกในแปลงหินลูกรังนี่ ดินเขาจะระบายอากาศได้ดี แล้วก็หญ้าก็ดูแลง่ายพี่น้อง บ่เมื่อยนำการดูแลวัชพืชพี่น้อง แล้วหัวของเขาก็สิเป็นป้อมๆ บ่ค่อยยาว ยาวก็สิเป็นรังเหง้าพี่น้องเนาะ หัวก็สิเป็นป้อมๆ น้ำหนักดีพี่น้อง เพื่อผู้ใดไปเจอที่เช่าที่จำไปได้ ที่เช่าที่จำเป็นแปลงหินลูกรังเนาะพี่น้อง ไม่ต้องสงสัยลังเลครับเนาะ นี่ เบิ่งครับ บ่ได้เลือกแต่หัวงามๆ ให้พี่น้องเบิ่งเด้ หัวเขาก็เสมอดีกัน หัวก็เสมอกันดีอยู่ครับเนาะ นี่ อีกอย่างเขามันสำปะหลัง เห็นหัวเน่าจังซี่นี่ มันบ่ค่อยเน่าเด้ครับ ความพิเศษอย่างหนึ่งเนาะ มันสำปะหลังปลูกในแปลงหินลูกรังนี่ หัวมันเขาบ่ค่อยเน่านำครับเนาะ นี่ ปี 64 พี่น้องว่าฝนดีปานใด บ่เน่าเลยครับนี่ นี่สิเอาอันเน่าให้เบิ่งครับ ในกองนี่มีเน่าอยู่สองหัวพี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่ แค่นั้นแหละครับ เนาะ เน่าส่ำนี้เป็นเรื่องปกติพี่น้องเนาะ แล้วที่นี่โอกาสเน่าแล้งก็บ่มีดอกพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันก็ 11 เดือนแล้ว ปลูกปลายพฤษภา ปลูกเกือบปลายพฤษภา ประมาณ 20 พฤษภา มื้อนี้วันที่ 7 พฤษภาแล้ว เกือบ 12 เดือนครับ มันเกือบ 12 เดือน ปล่อยข้ามผ่าฝนผ่าแล้งมา สิเน่าฝนก็บ่ปานใด สิเน่าแล้งก็บ่เน่าพี่น้อง ผู้ใดไปเจอที่เช่าที่หยังประมาณนี้แหละครับเนาะ แปลงหินลูกรัง ดีดีครับดี คือความพิเศษเนาะ น้ำหนักดีพร้อมพี่น้องเนาะ อันนี้น่าจะเป็นการปลูกถี่เกินไปพี่น้อง หัวเขาเลยบ่ดกพี่น้องเนาะ เกี่ยวคือกันเด้ครับ ปลูกถี่ๆ นี่ หัวกะดกเป็นรังหัวพี่น้อง ดกบ่เสมอไหมครับ พี่น้องเข้าใจบ่ครับ ดกบ่เสมอ เว้าเรื่องดกนะ ดกอยู่ครับ ดกบ่เสมอก็คือแต่ละเหง้าใน ทุกเหง้าในแปลงพี่น้องเนาะ ทุกเหง้าในแปลงมันก็มีดกแน่บ่ดกแน่ นี่ นี่ อึบ ลองเบิ่งดู นี่ จะได้ รถไถเหยียบมุ่นเบิดแล้ว นี่ เห็นบ่ครับ มันบ่ค่อยเน่า มันบ่เน่าครับพี่น้อง เว้าเรื่องเน่า ผมให้ 7% พี่น้อง ใน 100% ผมให้ 7% พี่น้องว่าปี 64 ฝนดีปานใดครับ อันนี้ปี 65 แล้วนี่ ถอนปี 65 เนาะครับเนาะ